อ่ะเดี๋ยวไปพรีวิวเกมกับลิเวอร์พูลก่อนเลยกันแล้วกันนะครับคู่นี้เนี่ยจะเตะกันในวันจันทร์ที่หนึ่งเช้ามืดวันที่สองมกราคมนะครับเตะตีสามใช่ไหม <laughs> ก็มาลุ้นรอเชียร์กันดึกหน่อยนะครับในเกมต่อไปที่จะไปเยือนลิเวอร์พูลนะครับอ่ะก็ถ่ายทอดสดทางช่องพูทางช่องทูพรีเมียร์ลีกฟุตบอลหนึ่งกับสองนะครับสะดวกช่องทางไหนก็ดูช่องทางนั้นได้เลยนะฮะคู่นี้อย่างที่ทราบกันเจอกันในครึ่งซีซั่นแรกที่เซนต์เจมส์พาร์คเนี่ยเราแพ้เขาหนึ่งต่อสองจากที่นำไปก่อนนะครับแล้วก็การเจอกันในซีซั่นก่อนที่แอนฟิลด์ก็ทรงเดียวกันเลยคือนำก่อนแล้วก็แพ้นะครับ ด้วยสกอร์เดียวกันหนึ่งประตูต่อสองนะครับสถิติในการเจอกับลิเวอร์พูลสิบสี่เกมหลังสุดนี่เราไม่ชนะเลยนะครับผลล่าสุดที่ชนะลิเวอร์พูลได้นี่เกิดขึ้นในปีที่เราตกชั้นนะฤดูกาล สิบห้า สิบหก ในยุคของซิมแมคคาเรนนะครับที่ ชนะไป สองศูนย์ นะครับ เยือนแอนฟิลด์ยี่สิบเจ็ดเกมหลังสุดในลีกก็ไม่ชนะเลยนะครับเสมอห้าแล้วก็แพ้ไปถึงยี่สิบสองเกมนะตั้งแต่ที่บุกชนะได้ด้วยสกอร์ สองศูนย์ เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะครับแล้วก็สิบเกมลีกที่ลิเวอร์พูลชนะนิวคาสเซิลในช่วงหลังเนี่ยเกิดขึ้นทั้งที่พวกเขาเสียประตูไปก่อนด้วยนะฮะอย่างที่เราเห็นกันในในเกมครึ่งซีซั่นแรกด้วยแล้วก็รวมไปถึงเกมที่เจอกันเมื่อซีซั่นก่อนอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับส่วนผู้ตัดสินในเกมนี้คือแอนโทนีเทเลอร์นะครับตัดสินเกมที่ลิเวอร์พูลบุกชนะนิวคาสเซิล สองศูนย์ ที่เซนต์เจมส์พาร์คเมื่อซีซั่นก่อนด้วยนะฮะตัดสินลิเวอร์พูลสิบสี่เกมหลังสุดนี้ไม่แพ้เลยนะครับนับตั้งแต่ที่แพ้เลสเตอร์หนึ่งต่อสามเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือว่าเกือบเกือบสามปีที่แล้วนะฮะส่วนซีซั่นนี้เนี่ยตัดสินนิวคาสเซิลเออตัดสินลิเวอร์พูลไปแล้วสองเกมนะครับเสมอทั้งสองนัดเลยคือเสมอเชลซี หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เสมอไบรตัน สองต่อสอง นะครับส่วนกับนิวคาสเซิลเนี่ยตัดสินไปแล้วหนึ่งเกมคือนัดที่บุกเสมอวูฟ สองสอง นะครับตัดสินนิวคาสเซิลสี่เกมหลังแพ้เกมเดียวคือคือเกมที่แพ้ลิเวอร์พูลเมื่อซีซั่นก่อนนี่แหละนะฮะ อ่ะมาว่าถึงผลงานของลิเวอร์พูลในช่วงหลังนี่ก็ อย่างน้อยเขาก็รักษาสถิติไร้พ่ายมาได้ถึงสิบสองนัดติดต่อกันในลีกนะครับแต่ก็จะหนักเสมอเยอะเหมือนกันชนะเจ็ดเสมอห้านะครับ เกมในบ้านยี่สิบเอ็ดนัดหลังสุดในลีกไม่แพ้เลยนะครับแล้วก็ในห้าสิบเอ็ดเกมหลังสุดเนี่ยแพ้ในบ้านแค่เกมเดียวเท่านั้นเองคือเกมที่แพ้ให้กับลีดส์ยูไนเต็ดเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะครับแต่ว่าผลงานในบ้านสองนัดหลังสุดก็จบด้วยผลเสมอนะผลล่าสุดที่ไม่ชนะในบ้านสามเกมติดคือช่วงเดือนธันวาคมสองพันยี่สิบถึงมีนาคมสองพันยี่สิบเอ็ดซึ่งเป็นช่วงที่ลิเวอร์พูลเนี่ยสะดุดเกมในบ้านถึงแปดนัดติดต่อกันนะครับแล้วก็มีช่วงที่แพ้ในบ้านไปถึงหกนัดติดต่อกันในช่วงนั้นด้วยนะครับ ก็ ช่วงหลังทำผลงานในช่วงปีเกมแรกของปีปฏิทินได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเล่นเกมแรกของปีปฏิทินมาสามนัดหลังสุดลิเวอร์พูลไม่ชนะเลยนะครับเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองอย่างปีที่แล้วพวกเขาแพ้ให้กับ เบรนท์ฟอร์ดไปหนึ่งต่อสามนะครับแต่ว่าถ้านับการเล่นในวันขึ้นปีใหม่คือหนึ่งมกราเนี่ยห้านัดหลังสุดของลิเวอร์พูลไม่แพ้เลยนะครับนับตั้งแต่ที่แพ้เชลซีเมื่อปีสองพันห้านะครับ ประตูต่อไปของโมซาร่าเนี่ย ถ้าทำได้จะเป็นประตูที่หนึ่งร้อยห้าสิบในพรีเมียร์ลีกกับลิเวอร์พูลนะครับซึ่งก็จะเป็นผู้เล่นคนที่ห้าที่ทำได้กับสโมสรเดียวต่อจากแฮร์รี่เคนกุนอาเกโรเวนรูนี่และเทอรี่อองรีนะฮะซึ่งเจ้าตัวก็ยิงได้ถึงห้าประตูจากหกเกมหลังสุดที่เจอกับนิวคาสเซิลที่แอนฟิลด์นะฮะ อ่ะทีนี้มาดู ทางฝั่งเราบ้างนะครับอย่างที่ทราบกันว่าผลงานเราสะดุดมาอย่างต่อเนื่องนะแพ้ถึงหกจากเจ็ดเกมหลังสุดรวมทุกรายการแพ้สี่จากห้าเกมหลังสุดในลีกนะครับสิบห้าเกมเฮ้ยสิบห้าคะแนนหลังสุดที่เกิดขึ้นในลีกเราเก็บได้แค่สามแต้มเท่านั้นนะครับส่วนผลงานเกมเยือนก็ยังคงย่ำแย่อย่างต่อเนื่องเพราะว่าไม่ชนะมาหกนัดติดต่อกันแล้วนะครับแล้วก็เป็นการแพ้ถึงสี่นัดติดต่อกันด้วยก็มีช่วงที่เราไม่ชนะนอกบ้านติดกันมากกว่านี้คือช่วงเดือนสิงหาถึงธันวาสองพันยี่สิบเอ็ดหรือเมื่อสองปีที่แล้วตอนนั้นมีช่วงที่เราไม่ชนะนอกบ้านถึงเก้านัดติดต่อกันนะครับ ชนะเกมแรกของปีปฏิทินเนี่ยสิบเอ็ดเกมเยือนหลังสุดแค่ครั้งเดียวนะครับก็ไม่ค่อยถูกโฉลกกับการเล่นเกมแรกของปีปฏิทินสักเท่าไหร่นะฮะส่วนแอนโทนีกอร์ดอนนะครับก็ ยิงให้นิวคาสเซิลในเกมครึ่งซีซั่นแรกที่เจอกับลิเวอร์พูลซึ่งก็จะลุ้นเป็นผู้เล่นนิวคาสเซิลคนที่ยิงลิเวอร์พูลได้แบบไปกลับนับตั้งแต่อลันเชียเลอร์ที่ทำได้เมื่อฤดูกาล เก้าเก้า สองพัน นั่นคือผู้เล่นนิวคาสเซิลคนสุดท้ายที่ ยิงได้แบบ เย่าเยือนนะครับในฤดูกาลเดียวในขณะที่คาร์ลัมวิลสันนะครับมีค่าเฉลี่ยในการยิงประตูในพรีเมียร์ลีกเนี่ยทุกๆหนึ่งร้อยสามสิบห้านาทีส่วนอีซักเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดนาทีถือว่าเป็นสองคู่หน้าที่มีอัตราการยิงประตูที่ดีมากๆในพรีเมียร์ลีกนะครับถ้านับเฉพาะผู้เล่นนิวคาสเซิลก็จะมีแค่แอนดี้โคคนเดียวที่มีค่าเฉลี่ยในการยิงประตู ดีกว่าสองคนนี้นะฮะแอนดี้โคนี่เฉลี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนาทีนะครับส่วนความพร้อมนะฮะเรื่องตัวผู้เล่นบาดเจ็บของเราก็ยังยาวเป็นหางว่าวนะแมตต์ทาร์เก็ต เฮเลนแอนเดอร์สันฮาร์บี้บาร์นเจคอบเมอร์ฟี่ฮาร์บี้มันกิโยโจวิลล็อก นิกโป๊ป รวมไปถึงจามาลาเซลและซันโดโตนาลีนะฮะเจ็บแปดแบนหนึ่งนะครับส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยเท่าที่ไปเช็คมาตอนนี้ก็จะมีคอสซาซิมิคาสมีเบนดวกใช่ไหมมีเซฟานบาเชติช มีอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์แอนดี้โรเบอร์สัน เทียโกอาคันทาร่าแล้วก็ชูเอมาติปนะครับที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ก่อนเกมเอ็ดดี้ก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าโอเคตอนนี้มันก็มีเกมหนักรออยู่แต่ทีมก็จะพยายามสนุกไปกับทุกเกมที่จะเกิดขึ้นแล้วก็จะไม่ไป กลัวโปรแกรมการแข่งขันที่มันสุดโหดมากๆในช่วงเวลาต่อจากนี้นะนะก็จะพร้อมสู้และจะทำผลงานให้ดีที่สุดก็รับรู้ได้ว่าผลงานในช่วงหลายเกมที่ผ่านมาเนี่ยมันก็คือความท้าทายของทีมนะครับซึ่งทีมก็ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฉะนั้นก็ตั้งใจที่จะกลับมาทำผลงานให้ดีได้อีกครั้งหนึ่งนะครับใน เกมก่อนเนี่ยพูดถึงเกมก่อนเนี่ยโอเคมันก็ยังมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นบ้างโดยเฉพาะสิ่งที่มันเกิดขึ้นในช่วงครึ่งแรกแต่มันก็มีช่วงเวลาที่น่าผิดหวังเช่นกันนะครับโดยเฉพาะประตูที่มันเกิดขึ้นเนี่ยดูจะเป็นการเสียประตูแบบที่ไม่ใช่ตัวตนของทีมเลยนะครับคือณเวลานั้นเขาคิดว่าทีมมันก็มีโอกาสชนะแต่ก็ต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดเหล่านั้นแล้วก็ต้องมาแข็งกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมให้ได้นะครับ ส่วนเกมกับลิเวอร์พูลก็พูดถึงเกมกับลิเวอร์พูลว่ามันก็มีเกมที่เราเจ็บปวดกับลิเวอร์พูลในช่วงสองเกมที่ผ่านมาแต่มันก็ยังมีเรื่องดีๆที่มันเกิดขึ้นจากเกมเหล่านั้นนะครับทีมมันเล่นได้ดีแล้วก็สามารถต่อกรกับลิเวอร์พูลได้อย่างเข้มข้นมากๆซึ่งทีมก็ต้องพยายามเล่นให้ใกล้เคียงกับคำว่าสมบูรณ์แบบให้ได้มากที่สุดคือเล่นให้ดีที่สุดนั่นแหละนะครับก็นับว่าเป็นความท้าทายที่เราต้องพยายามเค้นฟอร์มที่ดีที่สุดและก็ต้องมีพลังใจที่แข็งแกร่งมากๆเช่นเดียวกันนะครับจากการที่สะดุดกันมาหลายเกมมากๆแล้วนะฮะอย่างที่เห็นกันว่าการไปเยือนลิเวอร์พูลเนี่ย เอาจริงๆก็ถือว่าเป็นงานที่ยากโคตรๆงานหนึ่งในพรีเมียร์ลีกในช่วงเวลานี้เลยก็ว่าได้นะครับลิเวอร์พูลตอนนี้ก็ขึ้นไปเป็นจ่าฝูงแทนที่ของอาร์เซนอลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ถือว่า ถ้าว่ากันโดยภาพรวมเนี่ย ด้วยด้วยวิธีการเล่นของลิเวอร์พูลที่เป็นทีมสไตล์ counter pressing แล้วก็มีวิธีการเล่นที่หลากหลายรูปแบบมากๆเนี่ยมันก็ทำให้เราเองเนี่ยโอ้โหต้องเกมรับต้องมีวินัยสูงมากๆถ้าต้องการที่จะยับยั้งเกมบุกของลิเวอร์พูลในในสามตัวรุกแดนบนได้นะครับโอ้ยิ่งถ้าเล่นแบบเกมล่าสุดเนี่ยมีสิทธิ์เละได้เลยนะ แต่ก็ภาวนาว่าเออโอเคไอสิ่งที่มันเกิดขึ้นในช่วงในช่วงสัปดาห์หรือในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมอ่านบทสัมภาษณ์ของเอ็ดดี้ในในเกมหลังจากที่แพ้ฟอเรสต์มันเหมือนเป็นการบ่งบอกเป็นนัยๆเหมือนกันว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาคือทีมแทบไม่มีเวลาที่จะได้ซ้อมในแง่ของในในแง่ของแท็กติกได้อย่างได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเลยเพราะมัวแต่ไปไปโฟกัสกับการกับการ recovery ในการฟื้นฟูผู้เล่นเพื่อให้สามารถยืนระยะคือก่อนที่จะวางแท็กติกเนี่ยมึงยืนในสนามให้ได้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือมันมีมันมีปัญหาในเรื่องของการสร้างสมดุลระหว่างการซ้อมในแง่ของแท็กติกรวมไปถึงการฟื้นฟูโปรแกรมที่มันถี่บวกกับเจอผู้เล่นที่ มีอาการบาดเจ็บ เยอะเกินกว่าที่คาดคิดกันเอาไว้อีกมันเป็นปัญหาที่ ที่ทีมมันก็เป็นปัญหาที่ค่อนข้างใหม่กับทีมชุดนี้ที่ที่ต้องเจอแล้วก็ไม่เคยมีประสบการณ์กับการที่ไปเล่นเกมยุโรปมาก่อนด้วยอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นซีซั่นเนี้ยผมมองว่ามันเป็นซีซั่นแห่งการเรียนรู้ของของทีมงานชุดนี้เลยว่าอ่ะในในเมื่อยูเจอปัญหาแบบนี้แล้วเนี่ยในอนาคตข้างหน้ายูจะต้องพยายามหาทางแก้ไขหรือว่าพยายามพยายามทำให้ปัญหาเหล่านี้มันเกิดขึ้นให้ให้น้อยที่สุดหรือส่งผลกระทบต่อผลงานในสนามให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้อะไรประมาณนี้นะครับ ว่ากันตามตรงโอกาสมีแต้มยากมากนะครับยากมากๆแต่สิ่งที่ผมอยากจะเห็นจากเกมนี้คือวิธีการเล่นที่มันมีมีแนวโน้มที่ดีกว่าในช่วง สองถึงสาม เกมที่ผ่านมาข้อดีหลังจากที่ หลังจากที่ได้พักหลังจากเกมฟอเรสเนี่ยเนี่ยคือเกมแรกในรอบในรอบเดือนเลยนะที่แบบ เรามีระยะเวลาพักเกินกว่า สี่ห้า วันอะ <laughs> คือมีเวลาพักเกือบอาทิตย์เพราะว่านัดล่าสุดที่เล่น Boxing Day เล่นวันอังคารใช่ไหมแล้วก็มาเล่นกับลิเวอร์พูลเล่นวันจันทร์ หกวันเนี่ยถือว่าเป็น gap ที่ห่างที่สุดนับตั้งแต่โอ้น่าจะตั้งแต่เดือนนับตั้งแต่หลังเบรกทีมชาติรอบเนี้ยเออก็คือตั้งแต่พฤศจิกาเนี่ยถือว่าเป็นเป็น gap ที่มันเรามี gap ช่องว่างในในการพักนานที่สุดแล้วนะครับซึ่งตรงนี้แหละผมมองว่าโอเคมัน เอ็ดดี้เห็นถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นในในช่วงหลายเกมที่ผ่านมาแล้วว่าวิธีการเข้าทำของเราตอนนี้มันมันตื้อมันตันเพราะมันไม่มีเวลาได้มาลงแท็กติกอะไรกันมากเลยแต่ว่าในช่วง ห้าหก วันต่อจากนี้นอกจากได้พักฟื้นตัวเองแล้วมันจะมีเวลาได้มาพูดคุยในแง่ของแท็กติกในแง่ของแผนการเล่นมากขึ้นผมยังเชื่อว่าทีมจะมีวิธีการเล่นที่ดีขึ้นในนัดที่เจอกับลิเวอร์พูลแต่จะสามารถมีแต้มได้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่คาดหวัง <laughs> แต่ผมขอแค่ว่าขอให้เล่นดีกว่าในช่วง สามสี่ เกมที่ผ่านมาผม happy แล้วเออแต่ผลการแข่งขันจะเป็นยังไง ก็ค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งกันแล้วกันนะครับคือถ้าพอผ่านลิเวอร์พูลได้มันเหมือนเป็นการเป็นการซ้อมมือเข้าปีใหม่ปุ๊บเดี๋ยวเล่นเกมเยือนกับซันเดอร์แลนด์ต่อนั่นแหละเออเดี๋ยวเราได้รู้กันว่าต่อจากเนี้ยมันจะเป็นอย่างไรนะครับ สกอร์ไม่ไม่ซีเรียสเลยแพ้ก็แพ้ไปแต่อยากเห็น วิธีการเล่นที่มันดีกว่า สองสาม เกมที่ผ่านมามากกว่าเท่านั้นเองเออแค่นั้นเลยจริงๆนะครับส่วน สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามเนี่ยอันนี้เอาแบบอ่านใจเอ็ดดี้ก่อนนะอ่านใจเอ็ดดี้ก่อนและเดี๋ยวจะบอกว่าทีมที่เราอยากเห็นคือคือทีมแบบไหนประตูเป็นดูบาฟก้าผมคิดว่าไม่เปลี่ยนนะครับคู่เซนเตอร์ก็น่าจะยังเป็นบอตแมนกับแชร์ซึ่งพอได้พักได้พักฟื้นได้ทำความเข้าใจกันใหม่จากที่หายหน้าหายตากันไปพักหนึ่งเนี่ยผมว่าสองคนนี้จะจะมีจะมีวิธีการเล่นที่มันที่มันดีขึ้นแล้วก็อาจจะเหมือนในช่วงที่ยืนกันได้อย่างแข็งแกร่งเมื่อซีซั่นก่อนอาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นแต่จะใกล้เคียงกว่าจะใกล้เคียงกว่าเดิมจะดีกว่านัดที่แล้วผมยังเชื่อว่าจะเป็นแบบนั้นแบ็กซ้ายขวาเนี่ยเอาจริงๆในในใจผมอะ ผมอยากเห็นทางซ้ายอะเป็นลีฟาเมนโตทางขวาณเวลาเนี่ยผมยังรู้สึกว่าเอมิลคราฟอาจจะดูดีกว่าทิปเปียได้ซ้ำอ่ะอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากเห็นซ้ายเนี่ยจะเป็นลีฟาเมนโตขวาเป็น อ่า ขวาเป็นคราฟเออ แต่ถ้าอาจจะเอ็ดดี้ผมคิดว่าเอ็ดดี้จะใช้ตัวเดิมคือซ้ายเบิร์นขวาทิปเปีย <laughs> ซึ่งผมภาวนาขอให้ผมคิดผิดเออนะครับส่วนกลางเนี่ย โจลินตันเนี่ย เอ่อเอ็ดดี้ก็พูดถึงก่อนเกมเหมือนกันว่ายังไม่ชัวร์ว่าจะสามารถฟิต คือเรียกว่าจะฟิตพอลงเป็นตัวจริงได้หรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็ยังตอบไม่ได้เหมือนกันแต่ผมยังคิดว่าในระยะเวลาที่มันได้พักนานขนาดเนี้ยมีสิทธิ์ที่โจลินตันจะได้กลับมาเป็นตัวจริง เล่นกับบรูโน่แล้วก็ทางขวาเนี่ยก็คิดเหมือนกันว่า จะเป็นไมลี่หรือจะเป็นลองซาฟแต่ถ้าดูจากเกมที่แล้วเนี่ย ไมลี่ดูมีอะไรมากกว่าลองซาฟฉะนั้นและและตอนที่เปลี่ยนเอาโจลินตันลงมาเนี่ยก็เลือกถอดเอาลองซาฟออกด้วยใช่ไหมก็เลยยังยังเทไปทางไมลี่มากกว่าฉะนั้นมิดฟิลด์ฝั่งขวาผมคิดว่าจะเป็นไมลี่ส่วนสามตัวรุกเนี่ย เอ่อซ้ายไม่น่าเปลี่ยนน่าจะเป็นกอร์ดอนเหมือนเกินเหมือนเดิมมิกกี้โดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะในในเรื่องของความไม่สม่ำเสมอในในการในการเข้าทำแต่ผมยังคิดว่าเขาจะยังได้โอกาสเหมือนเดิม คือสิ่งที่น่ากังวลของของมิกกี้ในเวลานี้คือเขาไม่เฉียบขาดพอกับการกับการเข้าทำในพื้นที่สุดท้ายคือ คือ คือ skill ในเกมรุกมันมันไม่สม่ำเสมอโอเคสิ่งที่สิ่งที่เป็นข้อดีของเขาคือหนึ่งเป็นตัว press ที่ดีมากๆคนหนึ่งในระบบ counter pressing ของของเอ็ดดี้เขาเป็นคนที่ทำให้ระบบ counter pressing ของเอ็ดดี้มันมีประสิทธิภาพมากกับกับการขยันไล่ press แดนบนแล้วก็เป็นปีกที่แย่งบอลเก่งมากๆคนหนึ่งในในทีมเลยแหละ <laughs> แล้วก็อย่างที่สองคือเป็นคนที่พลังล้นเหลือมากๆในการวิ่งขึ้นลงและสามารถที่จะมา cover หรือพยายามมาสร้างสมดุลในในยามที่ทิปเปียขึ้นมาเสริมเสริมทัพทางฝั่งขวาได้แต่สิ่งที่เราเห็นคือในช่วงเวลาช่วงหลังๆเนี่ยอ่ะทิปเปียก็ drop พอทิปเปีย drop มันทำให้มิกกี้เองก็ ก็ก็มีก็มีผลงานที่ไม่ได้ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้เหมือนกันจริงๆใจผมก็อยากจะเห็นว่าเออทางซ้ายจะเป็นกอเออทางขวาจะเป็นกอร์ดอนก็ได้และทางซ้ายให้อีซักเล่นวิลสันก็ยืนเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับจริงๆอยากเห็นแบบนั้นแต่ว่าถ้าเดาใจเอ็ดดี้ผมว่าอาจจะเป็นชุดเดิมจากวันที่วันที่แพ้ฟอเรสคือซ้ายกอร์ดอนขวาอามิรอนแล้วหน้าเป้าเนี่ยยังเป็นอีซักด้วยความที่เกมเยือนอ่ะ เกมเยือนลิเวอร์พูลอ่ะมันเจอกับพวกพวกเซนเตอร์อย่างฟานไดใช่ไหมไปเจอ ไปเจอแบบ ไปเจอในสไตล์นั้นผมก็เลยคิดว่าเออเอ็ดดี้อาจจะใช้อาจจะใช้อีซักซึ่งซีซั่นที่แล้วก็ถือว่าโอ้โห เล่นกับลิเวอร์พูลนัดแรกก็ก็ล่อซะยับเหมือนกันน่ะเออแต่ก็ ก็ต้องรอดูว่าซีซั่นเนี้ยถ้าเขาได้โอกาสออกซ้ายเป็นตัวจริงจะทำผลงานได้ ได้ขนาดไหนนะครับเกมที่แล้วก็ก็ถือว่าเป็นคนที่มีอะไรมากที่สุดนะในวันที่แพ้ฟอเรสแต่กับลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้ก็ต้องมา ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับช่วงนี้นี่ รู้สึกว่าจะใช้ ฟานไดกับควานซ่าในนัดล่าสุดโอ้โห เออเซนเตอร์มีปัญหาจริงเพราะว่า มีปัญหาบาดเจ็บอยู่จริงก็มีโจโกเมสอยู่นะอืมแต่ก็ เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าคล็อปจะใช้ใครแล้วโคนาเต้ก็ยังมีนะโคนาเต้เป็นสำรองในนัดที่แล้วไม่ได้ลงสนามนะฮะอืม อ่ะฉะนั้นสิบเอ็ดตัวจริงที่ คาดว่าน่าจะลงสนามของนิวคาสเซิลก็อ่ะอันนี้เดาแบบเอาแบบเดาใจเอ็ดดี้คือประตูเป็นดูวาฟก้าอ่ากองหลังเป็นสเวนบอตแมนกับฟาเบนแชร์ใช่ไหมแบ็คเป็นเบิร์นขวาเป็นทิปเปียกลางเป็นบูโน่โจลินตันแล้วก็ลูอิสไมดี้ส่วนสามตัวรุกก็จะเป็นกอร์ดอนอามิรอนแล้วก็อเล็กซานเดอร์อีซักนะครับอันนี้คือคาดเดาจากการอ่านใจเอ็ดดี้แต่สิ่งที่อยากเห็นนะดูบาฟก้าเป็นประตูบอตแมนกับแชร์เป็นเซนเตอร์ ซ้ายเป็นติโน่ขวาเป็นคราฟกลางเป็นบูโน่โจลินตันแล้วก็ไมลี่สามตัวรุกข้างบนซ้ายเป็นอีซัก หน้าเป้าเป็น วิลสันแล้วก็ทางขวาเป็นแอนโทนีกอร์ดอนอันนี้คือที่อยากเห็น <laughs> แต่แต่คิดว่าคงคงไม่น่าจะ อาจจะไม่ออกมาเป็นแบบนั้นนะนะเออแต่ เดี๋ยวรอดูในในวันจันทร์อีกทีนึงก็แล้วกันนะครับว่าเอ็ดดี้จะจัดออกมาเป็นแบบไหนนะครับก็ต้องยอมรับแหละว่าเออเกมในช่วงครึ่งซีซั่นเนี่ยด้วยความที่ว่า ทีมจบถึงอันดับสี่เมื่อฤดูกาลที่แล้วจะมีบางท่านบางส่วนที่รู้สึกว่าเออเราคาดหวังสูงอ่ะเออคาดหวังว่าทีมน่าจะทำผลงานได้ดีได้ดีกว่าที่เป็นอยู่ในวันนี้อะไรอย่างเงี้ย คือคือเรื่องของผู้เล่นบาดเจ็บมัน มันก็อ่ะบางคนอาจจะบอกว่าไม่ คือมันมันก็ไม่ใช่ข้ออ้างนะเออมันก็ไม่ใช่ข้ออ้างแต่มันก็คือแฟกต์ที่มันเกิดขึ้นกันแล้วกันมันเป็นปัจจัยเหมือนกันที่ที่มันที่มันบั่นทอนต่อฟอร์มการเล่นของเราในในช่วงเวลานี้เหมือนกันแล้วก็อย่างที่บอกไปว่า ทีมงานรวมไปถึงผู้เล่นหลายๆคนก็ค่อนข้างใหม่กับฤดูกาลที่ต้องไปเล่นฟุตบอลยุโรปต้องมีเกมกลางสัปดาห์เตะกันทีๆแบบเนี้ยอย่างที่ผมบอกผมมองว่าซีซั่นนี้มันคือซีซั่นแห่งการเรียนรู้ของของทั้งเอ็ดดี้ทีมงานแล้วก็นักเตะบางส่วนที่ที่ต้องเรียนรู้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้แล้วก็ต้องแล้วก็ต้องพยายามปรับหรือว่าหาทางแก้ไข ในในอนาคตข้างหน้าที่มันจะเกิดขึ้นว่าถ้าทีมจะขึ้นไปเป็นขาประจำในการเล่นฟุตบอลยุโรปอ่ะอ่ะหนึ่งมันต้องมีขนาด squad ที่มันใหญ่กว่านี้พยายามแก้ปัญหาลดความเสี่ยงที่จะเกิดผู้เล่นบาดเจ็บให้ได้ ให้ได้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือของแบบนี้มันต้องใช้เวลาในการในการสร้างใช้เวลาในการ ในการบิวขึ้นมาผมก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มันไม่ได้สำเร็จภายในภายในปีสองปีอ่ะเออมันยังต้องใช้เวลาอีกพอสมควรอ่ะการไปแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยมัน เอาพูดกันตามตรงมันก็เร็วกว่าที่ผมคิดเอาไว้มากปีแล้วถ้าใครฟังผมพูดตอนไลฟ์ตอนแรกๆจะพูดอยู่ตอนแรกเลยว่าเอาจริงๆจบครึ่งบนของตารางได้ไปฟุตบอลยุโรปเอาแค่คอนเฟอเรนซ์ผมก็ happy แล้วเมื่อซีซั่นที่แล้วอ่ะเออพอมันเป็น ยู ซี แอล มันก็คือกำไรอ่ะมันคือกำไรที่เราได้ไปได้ไปไปให้รู้อ่ะไปให้รู้ว่าเรา เราจะไปได้ถึงขนาดไหนอะไรเงี้ยซึ่งก็เห็นแล้วว่า เราสู้กับเราสู้ได้นะทุกทีเลยทั้งมิลานทั้งดอร์ทมุนด์ทั้งปารีสแซงต์แชร์แมงเพียงแต่ว่าเออขนาด squad เรามันยังมันยังไม่ใหญ่พอเราเรายังไม่สามารถสร้างความสม่ำเสมอได้ได้มากพอเออแค่นั้นเองฉะนั้นผมยังผมยังในความรู้สึกผมผมรู้สึกว่า ยังต้องให้เวลาทีมชุดนี้หน่อยกับการกับการสร้างทีมขึ้นมาแล้วผมเชื่อว่าเออในอนาคตหรืออย่างน้อยๆที่สุดในครึ่งฤดูกาลหลังเนี่ย อ่ะมันไม่มีเกมกลางสัปดาห์และมันไม่มี มันมันเริ่มจะมีผู้เล่นที่บาดเจ็บบางส่วนกลับมาแล้วก็บวกกับว่าถ้าเราเสริมผู้เล่นในช่วงตลาดหน้าหนาวได้ดีเนี่ยเออผมก็ยังเชื่อว่าทีมจะสามารถ พาพาขึ้นไปอยู่ในในระดับแบบ เลขตัวเดียว top top แปดอะอย่างน้อย top แปดผมว่าน่าจะยังน่าจะยังไหวอยู่ top สี่ผมยังคิดว่ายากเออยังคิดว่ายากแต่ top หก ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้เออใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ผมว่าเป้าหมายของทีมในเวลานี้คือ top หกเออเขาหวังถึง top หก ได้ไม่ได้ก็ค่อยไปว่ากันอีกทีนึงอยากเห็นวิธีการเล่นที่แน่นอนเราอยากเห็นวิธีการเล่นที่ดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับในช่วงในช่วงครึ่งซีซั่นหลังสำคัญคือก็ให้กำลังใจทีมกันต่อไปกันแล้วกันในช่วงครึ่งซีซั่นหลังแล้วก็เดี๋ยวจบฤดูกาลก็ค่อยมาว่ากันอีกทีนึงกันแล้วกันนะต้องมาดูว่าว่าจะไปจบตรงไหนแล้วเป้าหมายต่อจากนี้จะจะเป็นยังไงนะครับอ่ะก็น่าจะ ประมาณนี้กันแล้วกันเนาะสำหรับการพรีวิวก่อนเกมกับลิเวอร์พูลแล้วก็อาจจะพูดไปถึงการสรุป คร่าวๆในช่วงครึ่งซีซั่นแรกที่มันที่มันเกิดขึ้นด้วยนะครับโดยภาพรวม